ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าครับแต่ว่าสิพาไปเบิ่ง เห็ดตาโลครับคือว่าเห็ดตาโลมันสิเกิดแล้วล่ะฝนหึมแล้วครับ แต่ก่อนสิไปเก็บเห็ดตาโลไปหาเบิ่งเห็ดละโงกเห็ดหยังซะก่อนบัดเทื่อหมานครับตื้มกันครับไป มาลุ้นมาให้กำลังใจกันอีกคือเก่าเด้อครับ เริ่มต้นกันด้วย เห็ดละโงกครับ อ้าว อีกไข่หนึ่งครับ เริ่มต้นเห็ดละโงก3ไข่ครับ ถัดมาอีกไข่หนึ่งครับ สีแดงนี่ โอ้สีเหลืองอยู่ครับ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว นี่มันตะเสาเลยวันนี้ กำลังเป็นไข่ขึ้นครับ กำลังแตกไข่ขึ้น นี่แม่นี่ ครับแม่นได้นี่ มาพี่มาพี่ครับ เปิดออกให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่เห็นบ่ พี่อันนี้เป็นไข่แล้วครับนี่ โอ้ออกจากไข่แล้ว เด้ เริ่มจะเห็นสีเหลืองแล้วนี่ เปิดให้เพิ่นเบิ่งดีๆ เบิ่งแบบงามๆนะครับ โอ้หมูนี่ก็หลายอยู่เด้นี่ มัน10กว่าอยู่บ่ครับพี่ อันเพิ่นงาม อันเพิ่นงามพี่ครับนี่ดี นี่ ตั้งสกโลกเลยครับ กำลังออกจากไข่ พี่ในกอหญ้าพี่ดอกนึงครับ เอ้ย ครับ โอ้หมูเดียวกับหลายตืบอยู่เด้อนี่ ยุงหลายหลายครับ <laughs> มื้อนี้ยุงหลายจังหน่อย พี่น้องคงสิได้ยินเสียงยุงเนาะพี่มาพี่ ดูจุ่มนี่ครับ โอเคจุ่มนี้เท่าใดแล้วนี่ ได้เห็ดเพิงสลองงองมากครับ น้อยๆอีกไข่หนึ่ง ดี อีจูมเพิ่นครับ โคโลอยู่สองไข่ครับ สามตัว เห็ดโคโลอยู่แท้ พุ่นนะ ใส่ตาก่อน ผมหมานผมหมานครับผมหมาน แต่ว่าไข่นี่อยู่ไกลกว่านี้ครับ เด็ดสามครับ ตื่มกันไปครับ อย่างน้อยก็พอได้อยู่ครับมื้อนี้ จังได้ก็ฝากให้เด้อครับถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้แน่กดแชร์นำกดติดตามให้พร้อมเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ ผมในเด้อ อีกดอกนึงครับ งามเด้ครับ ว้าว ดี ตั้งดีๆอยู่ครับ อยู่ผู้เดียวเป็นแปลนซะละ ตอนนี้ก็ฝนตกไล่ครับ จังใดก็ฝากกันเด้อครับ สิอวยเมือเด้อครับ ฝนตกไล่แล้วก็ถือว่าได้หลายเติบครับ คุ้มค่ามาอยู่ดอก เย็นสดชื่นครับ เป็นกำลังใจผมเด้อครับ พี่ตนบักหลาด้วยครับ มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ